การฝึกจิตนั่งสมาธิ หลักการเริ่มต้นทำสมาธิง่ายๆด้วยตัวเอง โดยในระยะแรกฝึกนั่งเพียง สิบถึงสิบห้า นาทีก็เพียงพอ ปล่อยวางความนึกคิด เรื่องราวต่างๆให้หมดไปจากใจ ทำสติจับกับความรู้สึก อยู่ที่ร่างกายให้รู้สึกว่าตอนนี้ ตัวเรากำลังนั่งอยู่อย่างไร นึกรู้ นึกเห็นตัวเราตลอดเวลาเช่น ถ้าเรานั่งขาขวาทับขาซ้าย ก็รู้ว่าเรานั่งขาขวาทับขาซ้าย เรานั่งหลับตา ก็รู้ว่าเรานั่งหลับตา น้อมนึกเห็นใบหน้าของเราว่ามีลักษณะอย่างไร นึกเห็นตั้งแต่ศีรษะ ตลอดลงมาปลายเท้า นึกเห็นรอบตัวเอง แล้วมาพิจารณาอยู่ที่ใบหน้า นึกเห็นภาพให้เห็นคิ้ว เห็นตา เห็นหูทั้งสองข้าง นึกเห็นปาก เห็นคาง เห็นปลายจมูก เห็นรู้ ลมหายใจเข้าออก กำหนดความรู้สึกอยู่ที่สองช่องจมูก หายใจเข้า นึกว่าพุทหายใจออก นึกว่าโธ จนรู้อยู่แต่ พุทโธ ทุกลมหายใจเข้าออก และร่างกายก็จะเข้าสู่คำว่า กายสงบ ใจสงบ ในช่วงนี้ หากคำภาวนาพุทโธได้ละไปแล้ว ก็ให้พิจารณาลมหายใจเข้าออกเพียงอย่างเดียว คำว่าพุทโธจะหยุดระลึกไปเองโดยธรรมชาติ อย่าหวนคำรำลึกหรือทวนความรู้สึกใดๆขึ้นอีก เมื่อกระแสกลมกลืนกันดีแล้ว จิตจะนิ่งเป็นอิสระ เป็นสุข และเกิดปัญญารู้เอง เห็นเอง สัมผัสได้ด้วยจิตเอง แต่ด้วยความอดทนของคนเรา อาจจะมีระยะจำกัดในระยะแรกเพียงแค่สิบนาทีก็เพียงพอ อย่าฝืนตัวเองมากไป เพราะอาจจะกลายเป็น นอกจากจะไม่ได้สมาธิแล้ว ยังจะทำให้รู้สึกน่าเบื่อ หรือไม่อยากกลับมานั่งสมาธิอีกเลยก็เป็นได้